ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน สวัสดีค่ะ ฉันมาลาวนะคะ ทริปเที่ยวฉันยังไม่จบนะ ฉันโพสต์วิดีโอไม่หมดที วันนี้ฉันก็มาต่อกัน หลังจากที่เล็กว่าพาไปแลอาหารการกินมาแล้ว วันนี้ฉันก็พาไปเดินนะ ถนนในสกอตแลนด์ก็เล็กๆ ประมาณนี้แหละ วันนี้เราจะไป โอ no no วันนี้เราจะไป Fairy Pool แหล่งผี Fairy Pool นี่นะ เราเคยไปมาแล้วหนหนึ่งละ แต่ว่าหนก่อนนั้น อากาศหนาว ลมพัด ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งลูกเห็บ หนาวมากจนเดินไม่ได้อะ ขอถอนตัวรอบก่อนนะนะ รอบนี้ก็เลยมาแก้ตัว และวิวตะสวยนี่ แล้วก็เราก็ไปเดินกัน รอบนี้เราก็มีเกือกมีอะไรพร้อมเลย เริ่มต้นกันด้วยน้ำตก แค่นี้ฉันก็ตื่นเต้นแล้วเธอ มีน้องปลาสาวหมามาด้วย มาเล่นน้ำ รอบก่อนที่ฉันมาสะพานนี้ไม่มีที ฉันก็เลยต้องเดินข้ามน้ำ ข้ามก้อนหินนั้นนะ รอบก่อนนั้น เขาสร้างสะพาน เขาขอตังค์สร้างสะพานอยู่ 5 ปีที่แล้ว มา 5 ปีถัดมาเขามีสะพานสร้างแล้ว อย่างน้อยสกอตแลนด์ก็มีอะไรให้เธอเห็นสักนิดนะ ไม่ใช่เหมือนอุทยานบ้านเราที่แบบว่า เก็บตังค์ไป แต่ว่าเอาไปไหนหมดไม่รู้ เหมือนกับสระมรกตอะ ฉันไปสระมรกต 10 ปีที่แล้ว ห้องน้ำเป็นพันปรือ 10 ปีนี้ห้องน้ำก็เป็นพันนั้นนะนะ เอามาต่อ นี่ก็มีทางเดิน ทางเดิน ใครอยากเดินข้ามน้ำก็ข้ามได้ แต่ว่าใครอยากเดินข้ามสะพานก็ข้ามได้นะ เขาเรียกว่า Fairy Pool เพราะว่าสระมันใสมากแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก คือน้ำที่ไหลออกมาจากภูเขาอะ น้ำมันใส เขาก็เลยเรียกว่า Fairy Pool ฉันก็ถ่ายรูปถ่ายอะไร คนมาเดินเยอะนะ คนที่นี่เขาชอบไปเดินเที่ยว เซลฟงเซลฟี่หน่อยนิดนึง ทางเดินนั่นนะ เทียบกับ 5 ปีที่แล้ว อันเนี้ยนะ เดินง่ายกว่า 5 ปีที่แล้วมากเลย นี่ก็คือ Fairy Pool นะ มีแค่นี้แหละ ที่เขาเรียกว่า Fairy Pool แล้วก็ประชาชนชาวทั่วทุกมุมโลกมาเดินกัน แต่เธอจะสามารถเดินขึ้นไปต่อไปได้เลยบนภูเขานะ แต่ว่าฉันไม่เดินแล้ว เพราะเป้าหมายฉันมีแค่นี้ Fairy Pool แล้วก็เดินรอบ นี่คือขารอบแล้ว สั่งให้สามีถ่ายวิดีโอให้ Fairy Pool อีกนิดนึง มีคนถ่ายวิดีโอให้ ฉันก็นึกว่าเขาถ่ายรูปค่ะ ฉันก็แอคถ่ายไง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาต่อ เพราะว่าฉันยังไปเดินอีกที่หนึ่งเลยวันนี้ บ๊ายบาย